นักบวชผู้นี้มีอานุภาพมากจริงๆ แม้แต่เทพยดาทุกชั้นฟ้ายังผลัดเปลี่ยนกันมาเฝ้าฟังธรรมกันทุกคืน แต่ถึงจะมีฤทธิ์มากขนาดไหน ก็ยังไม่ใช่พระอรหันต์เหมือนกับเรา ฝนตกหนักจนน้ำท่วมไปหมด นักบวชนั่นถูกกระแสน้ำพัดจมหายไปแล้วละมั้ง
ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ดูโน่นสิ
นักบวชเนี่ย มีอานุภาพถึงขนาดนี้เชียวเหรอ แต่ถึงยังไง ก็ไม่ใช่พระอรหันต์เหมือนเราหรอก
ชฎิลนี้ทะนงตัวคิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ ช่างดื้อดึงยิ่งนัก อุรุเวลกัสสปะ ทางปฏิบัติของท่าน ไม่ใช่ทางแห่งมรรคผล ทำไมถึงถือตนเองว่าเป็นพระอรหันต์ ท่านหลอกตัวเองแล้ว ยังหลอกผู้อื่นต่อไปอีก ถ้าท่านละความถือตัว และปฏิบัติตามคำสอนของเรา ท่านจะได้เป็นพระอรหันต์ในไม่ช้า
โอ้ ข้าพระองค์สำนึกแล้ว ขอพระพุทธองค์อนุญาตให้ข้าพระองค์ได้บรรพชาและสั่งสอนธรรมแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด
ท่านเป็นอาจารย์เจ้าสำนักที่ยิ่งใหญ่ มีบริวารมากมาย ท่านจงไปบอกให้บริวารของท่านทราบทั่วกันก่อนเถิด
เอ๊ะ นี่มันเป็นชุดและเครื่องบูชาไฟลอยมาจากต้นแม่น้ำ พี่อุรุเวละกับพี่นาทีกัสสปะตั้งอาสมอยู่เหนือเราขึ้นไปนี่นา ต้องเกิดอะไรขึ้นกับพี่ทั้งสองแน่เลย พี่อุรุเวละ พี่นาที
น้องขยา ตอนนี้พี่ทั้งสองเห็นหนทางแห่งธรรมแล้ว เจ้าจงรีบพาบริวารทั้งสองร้อยคน มาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ผู้ชี้ทางสว่างเร็วๆเถอะ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวงนั้นเป็นของร้อน เกิดขึ้นจากสัมผัสของตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ เมื่อสัมผัสเกิด อารมณ์ต่างๆก็เกิด จะเป็นสุขก็ดี จะเป็นทุกข์ก็ดี หรือไม่ใช่สุข ไม่ใช่ทุกข์ก็ดี เพราะไฟคือราคะ ไฟคือโทสะ ไฟคือโมหะ ร้อนเพราะความเกิด เพราะความแก่ เพราะความตาย ร้อนเพราะความโศกเศร้า เพราะความทุกข์ เพราะความเสียใจ เพราะความคับแค้นใจ อริยสาวกผู้ได้สดับและเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายในความรู้สึก ในอารมณ์เหล่านั้น เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมคลายความยึดติด เมื่อคลายความยึดติด จิตก็หลุดพ้น โอ้โหพระพุทธองค์เสด็จมาประทับอยู่ที่นั่นเอง <laughs> เมื่อครั้งที่เรายังเป็นขัตติยกุมาร เราได้ตั้งความปรารถนาไว้ห้าประการคือ หนึ่ง ให้ได้เป็นกษัตริย์ปกครองแคว้นมคธ สอง ขอให้พระพุทธเจ้าเสด็จมายังแว่นแคว้นของเราก่อน สาม ขอให้เราได้เข้าไปนั่งใกล้พระพุทธองค์ สี่ ขอให้พระพุทธองค์แสดงธรรมแก่เรา ห้า ขอให้เราเข้าถึงพระธรรมพระพุทธองค์ และตอนนี้ความปรารถนาของเราใกล้จะสมหวังแล้ว <laughs> พวกท่านตามเราเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ด้วยกันเถอะ เราจะขอให้ท่านแสดงธรรมโปรด ทานคือการให้ มีอภัยทานเป็นเลิศ ผู้ที่บำเพ็ญอยู่เป็นนิจ ย่อมเป็นผู้อ่อนโยนสำรวมเยือกเย็น เพราะได้ละได้คลาย ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆและในตัวตน บัดนี้ ความปรารถนาของหม่อมฉันสำเร็จแล้วทุกประการ หม่อมฉันมีความเบิกบานในพระธรรมเทศนายิ่งนัก พรุ่งนี้เช้าขออาราธนาพระพุทธองค์และภิกษุสาวกทั้งหมดไปฉันภัตตาหารที่พระราชวังด้วยเถิด สวนลัทธิวันที่พระพุทธองค์ประทับอยู่นั้นห่างไกลจากเมือง ผู้ที่มีศรัทธาเดินทางไปไม่ค่อยสะดวก หม่อมฉันขอถวายพระราชอุทยานเวรุวันให้เป็นพระอาราม เพราะเป็นป่าไผ่ร่มรื่น สถานที่ก็กว้างใหญ่ไม่ห่างไกลจากเมือง แต่เป็นที่มีความสงบร่มรื่น ขอพระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้หม่อมฉันได้สร้างพระอารามที่นั่นถวายด้วยเถิด
โอ้ นี่หรือวัดพระเวฬุวัน นับว่าเป็นการวางรากฐานพระพุทธศาสนา ลงสู่พื้นพระสุธาตั้งแต่บัดนี้แล้ว นับแต่เราพระอัสสชิได้จากพระพุทธองค์ ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เพื่อออกเผยแผ่พระพุทธศาสนา ก็ไม่ได้พบกับพระพุทธองค์อีกเลย